อ่านี่เป็นคลิปต่อไปนะครับก็คือ การที่เราจะ เจาะนะครับเราก็จะมาร์คให้มีรูเจาะนะครับตรงที่ขีดๆแค่นี้คือเอาไว้สำหรับจะเจาะนะครับเวลาเราจะเจาะนะครับ อ่ามันก็จะมีท่านั่งนะครับเดี๋ยวครูจะเห็นท่านั่งก็คือเราขึ้นไปนั่งทับเลยนะครับ นะครับเราจะขึ้นไปนั่งทับเลยนะครับเราจะขึ้นไปนั่งทับนี่เลยนะครับ ขึ้นไปนั่งทับนะครับแล้วก็ใช้ค้อนไม้เป็นตัวตอก เราจะเอามาปักที่ใกล้ๆเส้นนะครับแล้วเราก็ตอกลงไป นะครับตอกตรงๆนะครับเสร็จแล้วเราเดินหน้าไปนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ตอก เห็นไหมครับไม้มันจะเป็นไงครับ ไม้มันจะหลุดออกมานะครับนักเรียนอย่าไปงัดนะครับถ้างัดไม้มันจะแตกห้ามงัดขึ้นนี้นะครับไม้จะแตกนักเรียนตอกซ้ำที่เดิม นะครับตอกซ้ำที่เดิมนะครับ นะครับอย่าให้ถึงเส้นเนาะตอกแล้วดึงออกเดินหน้าไปอีกนิดนึงนะครับ เดินหน้าไปนิดนึง เห็นไหมครับไม้มันจะกระเด็นออกไปคนเดียวนะครับอาจจะมีงัดบ้างนิดหน่อยแต่อย่าไปงัดมากถ้าเราจะงัดกลับหลังนี้ได้ไหมได้นะครับงัดกลับหลังได้เพราะว่าเรายังไม่ถึงเส้นดีเราเหลือเส้นไว้อยู่ใช่ไหมครับก็จะหลุดออกไป นะครับอ่าเห็นไหมครับจะหลุดไปเพราะนั้นตอกที่เดิมซ้ำที่เดิม ตอกซ้ำที่เดิมเอียงนิดนึง เดินหน้าอันนี้เขาเรียกว่าเดินสิ่วนะครับเดินสิ่วคือให้มันเอียงซ้ายเอียงขวามันเดินอย่างเงี้ยนะครับนี่เขาเรียกว่าเดินสิ่วปักเพื่อให้ได้แล้วครับเดินมาเดินมา ให้มันได้ใกล้เส้นนะครับ แล้วเราก็ไปทีละนิด นะครับแล้วเราก็ตอกอีกเอียงนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับนักเรียนไม้ก็จะหลุดออกไปอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการใช้นะครับแล้วก็มาตอกซ้ำที่ ต้นครั้งแรก ในแนวตรงเห็นไหมครับ งัดออกนิดนึงแล้วก็เดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปเรื่อยๆ นี่นะครับอันนี้คือเห็นจริงอ่าแล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันห่างมาแล้ว นี่นะครับงัดขึ้นมานิดนึง นะครับงัดได้นะครับงัดได้นิดนึง นะครับยังไม่ถึงเส้นเส้นอยู่นี่นะครับเส้นนี้ นะครับเส้นเส้นอยู่นี่ นี่ก่อนจะถึงเส้นเราก็กลับด้ามให้มันเอียงกลับ ปักไป ตรงๆ งัดออกไปนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเริ่ม แล้วก็ค่อยมาแซะแซะ อ่ามันก็จะหลุด ครับอันนี้ก็คือ เป็นรูเห็นไหมครับเป็นรูที่ เรียบร้อยนะครับอ่าถ้ามันยังไปไม่ถึงครึ่ง เราเขี่ยมันออกนะครับเห็นว่ามันยังมันยังไม่ทะลุเราก็ซ้ำอีก ซ้ำที่เดิม นะครับแล้วก็เดินหน้าไปนิดนึง นะครับมันก็จะไม้ก็จะหลุดแล้วก็มาซ้ำที่เดิมอีก งัดนิดนึงนะครับมันจะหลุด นะครับแล้วก็เดินหน้าไปอีกนิด แต่ถามว่า มันจะทะลุทีเดียวเลยไหม มันจะทะลุไปข้างหลังเลยไหม ไม่นะครับนักเรียนเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่านะครับ นี่ เรียงตัด อ่า เอาให้ตรงเส้น งัดขึ้น นะครับ มันจะไปสักครึ่งทางนะครับมันจะไปครึ่งทางนักเรียนต้องมา mark อีกด้านหนึ่งนะครับ mark อีกด้านหนึ่งนะครับเพราะมันจะไม่สามารถเจาะทะลุทีเดียวได้นักเรียนมา mark อีกข้างหนึ่งแล้วนักเรียนก็มาให้ตรงกันนักเรียนก็มาเริ่มเจาะทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ต่อไป เดินหน้า นะครับพอเดินหน้าปุ๊บมันจะหลุดออกมาเลย ซ้ำที่เดิม โอ้เห็นไหมงัดมันจะแตกแล้ว ห้ามงัด นะครับ นักเรียนห้ามงัดนะเห็นไหม ครูงัดให้ดูดูนะครับถ้างัดขึ้น เห็นไหมครับไม้จะปีแตกมาเพราะฉะนั้นห้ามงัดขึ้นนะครับงัดไปทางโน้นได้ให้มันออกทางโน้นนะครับห้ามงัดขึ้นทางนี้มันจะแตก ซ้ำที่เดิม อืม นะครับมันก็จะตัดออกนักเรียนเดินหน้าไป นะครับ เดินหน้าไปนิดนึง เท่าที่เรามีแรงนะครับ เจาะ ขยับนิดนึง โหใจร้อนไปหน่อย นะครับ อืม ครับก็จะหลุดออกมา เดินหน้านิดนึง ยังไม่ทะลุนะครับ เรียนต่อต้องดูกำลังตัวเองด้วยนะครับ เออมีตอกแรงเกิน อ่า ยังไม่ทะลุนะครับยังไม่ทะลุนะครับ กลับมาได้อันนี้ อ่าเริ่มทะลุแล้ว ที่มันทะลุแล้ว มันทะลุแล้วนะครับ แต่ว่ามัน มันมัน มันเข้าไปคาอยู่นะครับเพราะมันตอกที่พื้นแล้วมันติดมันเลยคาอยู่ใช่ไหมครับมันเลยคาอยู่ถ้านักเรียนตอกเข้าไปมา มันหลุดเห็นไหมครับมันหลุดมันทะลุมาแล้ว นะมันทะลุแล้วแต่ที่มันแน่นหมายความว่าเราตอกไปแล้วมันอัดแน่นอยู่กับโต๊ะเพราะนั้นเรียนต้องเขี่ยมันออกก่อนเนาะ อันนี้เอาให้ดูเฉยๆระวังมือนะครับระวังมือระวัง ถูใจร้อนไปหน่อย นะครับ นี่ทะลุแล้วนะครับทะลุแล้ว นะครับไม้จะทะลุแล้ว อ่าทะลุแล้วครับนะครับทีนี้เราก็ค่อยแต่งถ้ามันทะลุงี้มันจะง่ายละ ครับเราก็ค่อย ค่อยแต่งเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็ทะลุ